ประการที่ 6 ครับท่านประธานครับเพิ่มเติมคุณสมบัติต้องห้ามของผู้ขอรับใบอนุญาตให้มีลักษณะต้องห้ามเฉพาะกับเรือที่กระทำผิดเท่านั้นนี่เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของชาวประมงที่ได้รับผลกระทบจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับผลกระทบมากเกินควรประการที่ 7 ครับเพิ่มเติมให้สามารถดัดแปลงเครื่องมือที่ใช้ทำการประมงได้ชาวประมงจะสามารถปรับปรุงเครื่องมือเครื่องไม้ในการทำการประมงแต่ว่าต้องได้รับอนุญาตจากกรมประมงก่อนประการที่ 8 ครับสามารถใช้ระบบสังเกตการเรืออิเล็กทรอนิกส์เพื่อที่จะทำการประมงได้นอกเหนือจากการใช้คนเป็นผู้สังเกตการชาวประมงนอกน่านน้ำครับจะสามารถใช้ผู้สังเกตการอย่างอื่นทดแทนได้ประการที่ 9 ครับรัฐมนตรีสามารถกำหนดขนาดชนิดปริมาณกำหนดพื้นที่ที่จับสัตว์น้ำหรือห้ามจับหรือนำขึ้นเรือประมงได้สามารถกำหนดข้อห้ามในการจัดสัตว์น้ำขนาดเล็กได้อย่างเหมาะสมและต้องไม่ส่งผลกระทบต่อการทำประมงซึ่งจะกระทบในวงกว้างประการที่ 10 ครับยกเว้นความรับผิดการจับสัตว์น้ำเลี้ยงลูกด้วยนมที่ห้ามจับให้หมายรวมถึงกรณีติดเครื่องมือทางการประมงโดยไม่ได้มีเจตนานี่จะเป็นการลดผลกระทบกับชาวประมงประการที่ 11 ครับอธิบดีสามารถที่จะกำหนดเครื่องมือต้องห้ามและกำหนดห้ามเครื่องมือที่มีการดัดแปลงเพื่อเลี่ยงกฎหมายเพิ่มเติมไม่ชัดเจนเพื่อเป็นการให้มาตรการที่เพียงพอป้องกันการดัดแปลงเครื่องมือที่ส่งผลทำลายทรัพยากรสัตว์น้ำเป็นการปกป้องคุ้มครองทรัพยากรสัตว์น้ำเพื่อให้มีอยู่อย่างยั่งยืนประการที่ 12 ครับสามารถกำหนดพื้นที่ห้วงเวลาเฉพาะให้สามารถทำประมงด้วยอวนตาเล็กกว่า 2.5 เซนติเมตรในเวลากลางคืนได้เรื่องนี้ครับจะเปิดโอกาสให้ชาวประมงสามารถที่จะทำการประมงโดยเฉพาะกับปลากระตักในเวลากลางคืนนี่เป็นข้อเรียกร้องที่เรานั่งอยู่เฉยๆไม่ได้แน่ครับต้องไปรับฟังข้อเรียกร้องและความต้องการของพี่น้องชาวประมง